ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านกลับเข้าสู่เกม Clash of Clans ครับ อยู่กับผม Master Ben ครับ วันนี้เราก็กลับมาเล่นสายขวานเหมือนเดิมนะฮะ ตัวขวานนี่รู้สึกจะเป็นตัวที่ เหมือนแบบว่าทุกคนไม่ค่อยนิยมใช้นะฮะ แบบว่าคือเป็นตัวที่ถูกลืมในเกมนี้ก็ว่าได้นะฮะ ตัวขวานเนี่ยมันก็มีข้อดีอยู่เยอะแยะเลยนะฮะ ทั้ง เคลื่อนไหวเร็วนะครับ โจมตีก็แรงนะฮะ แต่มันเสียดายเลือดมันน้อยไปหน่อยครับ คือเอาไปเยอะๆนะครับ แต่ไม่ค่อยมีคนเล่นกันครับ วาคิลี่เนี่ย น้อยมากครับที่จะเห็นคนเล่น ผมก็เคยเล่นไปแล้วรอบนึงตอนนั้น ตอนนี้เราก็กลับมาเล่นอีกครับหลังจากที่ ผมไม่ได้ใช้มันมานานมาก ถ้ามันกระโดดข้ามกำแพงด้วยนี่คงมีคนใช้เยอะตัวเนี้ย เสียดายครับมันโดดข้ามกำแพงไม่ได้นะ ไม่งั้นนะฮะมันเลย ซึ่งมันโดดข้ามกำแพงไม่ได้ครับ เราก็ต้องเตรียมน้ำยาเขียวไปด้วยนะฮะ ขาดอีกกี่ถ้วยนะขึ้น8 9 20 26ถ้วยครับ26ถ้วยขึ้นแชมเปี้ยนลีกนะฮะ ผมทิ้งบ้านไว้ ยังไม่มีใครมาตีเลยฮะ ตั้งแต่ว่า15ชั่วโมงที่แล้วอะ โลก็ไม่มี เพิ่งเปลี่ยนแบบบ้านใหม่ครับ เนี่ยวาคิลี่เราก็ใช้มาตั้งแต่ เมื่อ21ชั่วโมงที่แล้วฮะ ใช้เวลาในการสร้างนานครับใช้น้ำดำในการสร้างนะฮะ ก็โอเคครับวันนี้ก็ได้เงิน มาต้อง200,000นะฮะ เก็บไม่หมดครับ ไอ้มัน เลือดมันก็เยอะพอสมควรนะครับ แต่มันโจมตีช้าครับ มันโจมตีเป็นวงกลมนะฮะ ที่มันยืนอยู่ข้างก็จะโดนหมด ไอ้ เจ้าอินโฟโน่ก็น้องวาก็เรียบร้อยเหมือนกันนะครับ ไหนเนี่ยอ๋ออยู่นี่ละ สดด้วยโดดเข้าไปคนเดียว ตาย เสียดายมากตรงนี้แต่เราก็ต้องปล่อยมันไปครับ ตายซะอีธนูแห่งสวย ไอเราก็นึกว่าแม่งหมดตัวนะแม่งมีพ่อมดอยู่ซ่อนอยู่อีก โดดเข้าไปดิ เอา บัก ยิงยิง มันมาแพ้อินโฟโน่เนี่ยโคตรเกลียดเลย ร้านครับไปที่เดิมครับลงแม่งหมดเลยทีนี้ จะลงน้ำเขียวอีกรอบครับ นี่มันจะไปหาพวกป้อม ไม่เกี่ยวครับ มันไปทุกที่ฮะวาคิลี่ ฮะลงนี่ลงน้ำม่วงครับจะเพิ่มช่วยเพิ่มความเร็วให้มันนะ แม่งอีโฟโน คิงตบ ฮะโอ้ยังไม่ <laughs> ตายคา skill ครับ คิงตายหาคา skill ดีนะดิโฟโนมันยิง queen ไม่ถึงนะ นี่โชว์ความฉลาดครับทุกทีพี่แกต้องเดินเข้าไปข้างในนะเราเดาใจพี่แกไม่ได้จริงๆก็ถือว่าโชคดีไปครับ เกือบไม่ได้ดาวฮะรอบนี้ เดือดเลยเดือด น้ำมันก็ไม่ได้น้ำมันได้แค่800อ๋อ ยิงสักสองนัด มาได้นัดเดียวได้4ถ้วยโคตรน้อยครับ น้องวาใช้มาทั้งวันครับวาคิลิ นี่ครับได้3ดาวครับ เป็นบ้านอ่อนๆนะ เห็นเงินเยอะครับ search มาเจอพอดีเราก็ต้องตีไว้ก่อนฮะ เราไม่ใช่พวกที่แบบเราจะหาตีแต่บ้านเก่งๆครับเพราะฝีมือเราไม่ถึงขั้นนะ เราก็ปล่อยรอบๆก่อนครับเก็บ พวก ที่สร้างเงินสร้างน้ำม่วงฮะ วาง jump spell ครับเพื่อให้มันโดดข้ามเข้าไปฮะ นัวกันใหญ่ฮะ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ทำลายกำแพงได้ดีเลยนะฮะ วาคิลี่เนี่ย กำแพงนี่ก็แตกหมดครับมันปั่นที 2-3 อันนะกำแพง มาเป็นขบวนครับ ดูดิจะพังไหม รวมแพงนะฮะ4บล็อกครับ เราก็ส่ง King กับ Queen ลงตรงนี้ฮะ เพื่อที่จะทำลายบ้านครับเราจะไม่ส่งข้างบนนะ เดี๋ยวพวกนี้ก็จัดการเองครับ กระดูกอีกแล้วเหรอ เป็นตัวนี้เป็นตัวที่ตายและร้องดังที่สุดในเกมนะฮะ เอ้ยร้องจาก King กับ Queen นะฮะเวลาตายเนี่ย <laughs> โอ้ โอ้ยลอย เวลามันตายตรงไหนเราจะรู้นะฮะว่ามันตายนะครับเพราะมันจะร้องดังมาก ไหนละอยู่นี่ ได้3ดาวครับได้ถ้วยมา20กว่าถ้วยฮะ ระเบิดตาย คิงเดินเอ้ยควีนเดินสะดวกเลยฮะกำแพงมันพังไว้ให้แล้ว ดูอีกสักอันครับนี่ล่าสุดครับเมื่อ3ชั่วโมงที่แล้ว4ชั่วโมงนะนี่ครับ ถ้วยสูงๆนี้เจอบ้านอย่างนี้น้อยมากครับ บ้านแปะขึ้น แชมเปี้ยนเลยโหดมาก ตายน้ำม่วงเต็มเลยอ่ะ <coughs> พอหมดโคตรเซ็งอ๋อจำผิดอันนี่หว่าไออันที่เราดูตอนแรกคือผมจำเป็นอันนี้นะฮะ ซึ่งอันแรกไม่มีพ่อมดเดินออกมานะครับเข้าใจผิดครับ โอ้ยเด้งกันใหญ่เลยอ่ะ แหม คือวางดักควายใช่ไหมแบบพวกมายิงบ้านอย่างเดียว เพิ่มผมไม่ใช่ครับผมมาทำลายมันทั้งฐานครับ มาทำลายบ้านด้วยครับเอาตังค์ด้วย ลงน้ำยาจำสเปลอีกรอบครับ โดดเข้าไปโดดโดด กำแพงเละหมดอ่ะ ตัวเดียวตัวเดียว ตายก่อน นะ ควีนไม่แพ้พลังพ่อมดนะครับ วิสาทาวเวอร์ เรียบร้อยป้อมเละหมด ทนไม่ไหวครับเดือดเลย1 2 1 2ประมาณ2วิฮะ2วิแม่งหมุนทีเอง นะเขาเดินออกมาหมดแล้ว ทุบที เอ้า หญ้ากระจาย มันจะพังหมดไหม <laughs> อีกนิดเดียวครับ เรียบร้อยครับ35ถ้วยได้โคตรเยอะฮะ โอเคครับเราจะไปปล้นกันครับใช้วาคิริ29ตัวนะครับ ก็นักธนูสัก3ตัวพอแล้วฮะ เตรียมเรียบร้อยครับ อยากหาบ้านมัน30ถ้วยขึ้นนะเนี่ย33ถ้วยครับแล้วตีไม่ได้3ดาวหรอก จะได้ปิดฉากแชมเปี้ยนลีกสักทีครับคลิปนี้ จะได้ไม่ต้องมีคลิปต่อไปครับ Road to Champion League เราก็ได้เพชร 2,000 เม็ดนะฮะไม่ใช่น้อยๆไม่ใช่น้อยครับแต่ก็ไม่เยอะครับ เกมนี้เพชร 2,000 เม็ดนี่แทบไม่มีประโยชน์ คือไม่มีความหมายครับต้องเป็นพันเป็นหมื่นนะ ขอสักหลังหน้าแบบบ้านที่มันวางไว้ข้างนอกหลังหนึ่งครับ ผมว่าแม่งหาไม่เจอแล้วฮะอันนี้ง่ายสุดละ อุ้ยซึ่งจะ ถ้วยประมาณนี้เราจะหาบ้านที่แม่งเอาไว้ข้างนอกคือแม่งไม่มีทางแล้ว ตีนะครับ ช่างแม่งแล้ว โมโห โดดเข้าไป อย่าออกลู่ออกลอกลู่ล็อกทางฮะ วางน้ำยาไว้แล้ว อย่าเกลียน อีดอกอีดอก อย่าเกลียนฮะ เอออย่างงี้กูเศร้าเลย แช่แม่งเลย โหมึงยิงไม่ยิงไกลจริงๆ เฮ้ยควีนไม่ยิงอีโฟโน่นะ เออแม่งเอาเละเละละ งอไงแน่มึงงอไงแน่ไอ้สัตว์ เออดีจริงๆเลยอ่ะ คือมันเห็นกระดูกมันก็เปลี่ยนเป้าหมายไปยิงกระดูกนะฮะ ซึ่งแม่งขี้กากมาก ต่อด้วยกัน โอ้ตายโอ้ no ไม่ โอ้โห8ถ้วย โอ้ต้องนานมึงจะมาให้นะเพราะคุณช่อง โอ้ยขาดอีก18ถ้วยเองก็เป็นแชมเปี้ยนแล้วอะ แต่ต้องมี part ต่อไปฮะ โอ้ย เศร้าเลยฮะ วาคิลี่แล้วก็จบไปเพียงเท่านี้นะฮะ น้องวา level max แล้วน่าจะมีเลเวล5นะ ใส่เกราะซะหน่อยนะหล่อเลย โอเคครับโอ้โหขาดอีก18ถ้วยมาเราต้องรอครับก็ไม่เกินวันนี้คงได้ขึ้นเป็นแชมเปี้ยนแน่ครับเดี๋ยวจะมาติดตาม part ต่อไปครับ ขึ้นลีกแชมเปี้ยนแล้วมันจะขนาดไหนนะฮะ โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะถ้าชอบก็อย่าลืม Subscribe นะครับ กดแชร์ให้เพื่อนดูนะฮะกดไลค์ด้วยนะครับถ้าดูแล้วชอบนะครับ มีคำถามแล้วก็ฝากที่คอมเมนต์ได้นะฮะ ครับเจอกัน คลิปหน้าครับเป็นคลิปจบแชมเปี้ยนลีกนะฮะ พีนี้เป็นคลิปรองสุดท้ายนะครับ อย่าลืมติดตามชมกันนะฮะ โอเคครับวันนี้ไปแล้วครับ see you again tomorrow ครับ goodbye.